คนนะคะ ทุกคนค่ะนะ ฟ้าใสเขาอยู่ห้องพี่น้องป้องปายนะคะ เสียงสิดังนิดนึงนะคะ นั่งเบิ่งหนังนะทุกคนค่ะ น้องนุ้ยค่ะ กินขนมเลย สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องนุ้ยอยู่ผู้เดียวพี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคน นั่งเบิ่งหนังกันนะคะ พี่สาวอยู่ในห้องทุกคนค่ะ
Schätzchen,
นั่งเบิ่งหนังกันกับแม่
Ja.
พ่อใหญ่นั่งอยู่ข้าง นอนเบิ่งหนังอยู่ข้างๆ เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงนะคะ ทุกคนค่ะนะ
Ich war alleine in einem Raum. Und jemand hat mich weggebracht.
บรรยากาศ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มแล้วเด้พี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคนค่ะ ถ่ายคลิปก่อนนอนให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน้อยนะคะ ทุกคนนะ
Ja, das
<laughs>
Weißt du was?
เสียงหัว
Du weißt, dass es nur ein Traum war.
นั่งกินขนมเบิ่งหนังพี่น้อง
แม่
กิจกรรมยามว่าง
Du bist nicht allein. Ich werde immer für dich da sein.
นุ้ยตดเพิ่นเว้าพี่น้องป้องปาย
Okay. Du hast immer deine Mama.
ดื้อพี่น้องดื้อ เว้าไปจั่งซั้นล่ะนะคะ ทุกคนค่ะ บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ